สบายดีทุกคน พาเด็กน้อยไปตลาดมื้อนี้ก็ได้ อยากไปหลายคนหั้นแหละ ก็เลยรถจักรแหละมันไปกันบ่เบิด ก็เลยเอารถไถไปเนาะ ไป พาเด็กน้อยไปขึ้นรถไถหลิ้น อยากไปแฮงติ แต่บ่ติดรถไถ เสียงแซวๆ เขาเจ้าดินถอกใส่หวาน วัดวัด ท่วงรถแซวๆ มาฮอดแล้วก็ได้ ฝุ่นควันกุ้มๆ บ่ได้ท่วง โอ้ ตอนเช้านี่ก็หลายเนาะ รถบรรทุกนี่ กับตอนแลงอีกพี่น้อง ตอนค่ำๆ มาโคตรหลายเลย กลางเว็นผัดบ่หลักบ่ค่อยหลายได้ ตอนเช้าตอนแลงนี่หลายแฮง รถใหญ่แบบนี้นะ เวลาสวนมัน โอ้ย ขี้ฝุ่นควันกุ้มๆ จังวะ เบิ่งแหน่ มาฮอดร้านค้าแล้วก็ไปโซนขนมก่อนหมู่โลด โอ้ย เขาห่มหนาวเด้เนาะ เป็นชุด เบิ่งซื่อๆ บ่ได้ซื้อดอก ค่าใช้จ่ายหลายพี่น้องเอ้ย ซื้อบ่อยๆ ไม่ไหวนะจ๊ะ ไปฮอดแล้วก็หาขนมแล้วเนาะ มิวกี้ อย่าเอาเด้อ ช็อกโกแลตหวานๆ หยุด เป็นหวัดอยู่ลูก โน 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 ห้ามเอา ห้ามเอาช็อกโกแลตหวาน เป็นหวัดอยู่จ้า เป็นไออยู่จ้า อยากบแม่ ฮะ เอา มาซื้อของใช้ของสอย เครื่องอยู่เครื่องปรุง โอ้ย มันบ่มีบ่ ปลาแดก เฮ็ดแต่น้ำปลา น้ำปู อันซักผ้าแบบใด จักแล้ว จักเขาไว้อยู่ไส สบู่ซักผ้าก็บ่ถามเขาเจ้า ว่าเรื่องสบู่ สบู่สุก็เบิดเดี๋ยวนี้นะ ลืมไปเลยนะ สบู่นกแก้วนี่แล้วข่อย <laughs> มีแต่ใช้สบู่นกแก้วพี่น้องเอ้ย สีนั่นสีนี่มันหอมดี ตะกี้นะใช้ครีมอาบนอกอาบน้ำ เดี๋ยวนี้นะสบู่นกแก้ว ตัวใดหอม ลูกก็เอิ้น ลูกก็อยากได้แต่ขนม ยังเป็นหวัดเป็นไอ อยากกินโจ๊กบ่ สีฟ้านี่บ่หอม สีเขียวนี่แหละ จักหน่อยจังเอา เอาแพมเพิร์สมิกกี้ ใส่ XL ใส่แต่ตอนนอนมื้อละชิ้นพี่น้อง คันบ่ใส่แล้วก็ที่นอนมีแต่เหี่ยว ไปหาเอานมจืดอีหล่าไป โจ๊กนะ บ่ เมื่อกี้ก็อยากกินโจ๊ก มักแท้ๆ โจ๊ก รสหยังอันนี้ รสแฮมไข่ ຫຍິບເອົານົມແພັກໜຶ່ງນະ. ບໍ່ ນົມຊັອກໂກແລັດບໍ່ເອົາ ເອົານົມຈືດນະ. ນົມປ່ຽວຢູ່ເຮືອນມີຢູ່. ນົມຈືດນະ ນົມຈືດເບິດແລ້ວໄວ້ ນົມຈືດງົວຫັ້ນ. ເອີ ເອົາແພັກໜຶ່ງ. ເອີ ເອົາແພັກດຽວລູກ ແພັກ ເອົາຂອງມັກ ນີ້ ນີ້. ເບິ່ງກ່ອນເລາະເບິ່ງຜັກມີອະໄລບ້າງ. ບໍ່ໄດ້ ພາກັນມาຊື້ເຄື່ອງ. ອັນລູກຂ້ອຍກໍຈັກເງາະ ຊ່າງມີແຕ່ແນວຢາກໄດ້ແລ້ວກໍເງາະ. ໂອ້ຍ
ຊິເອົາສອງກ່ອງພໍດີ ກ່ອງດຽວມັນບໍ່ພົ້ນ ໃສ່ໂພດ. ປາຈັກຊິເອົາຈັກໂຕ.
ຄ່າສະແພນຊື້ຂອງ. ໂອ້ຍ ປວດກະບານນຳແຕ່ເດັກນ້ອຍ ໄປທາງໃດກະ <laughs> ເດັກນ້ອຍສອງໂຕນີ້ເງາະລົ້ມທວນແຖວຮ້ານເຂົາກໍຖືກເສົານີ້ນະ ມີແຕ່ແນວຢາກໄດ້. ໂອ້ຍ ເອີ ຢ່າສໍ້ກູໜາ ແມ່ວ່າບໍ່ເອົາລູກ ບໍ່ເອົາ ຢ່າສໍ້ກູໜາ. ຮຽນ ເດ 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 ດຽວກັນກິນຂະໜົມອີກລະຫະ.
ເອົາມາ ມາ ມາ ຂອງຂ້ອຍໄດ໋.
ຂອງແມ່ພອຍໃສນະ ກິນຫຼາຍເຈັບຄໍນັ້ນ ເປັນຫວັດນັ້ນ. ຖຽງຢູ່ຖຽງກິນ ແລ້ວຢາກໄດ້ຫັ້ນຢາກໄດ້ນີ້ ໂອ້ຍ. ອັນນີ້ກໍຊື້ສີ່ຢ່າງນີ້ ແພມເພີດ ນົມ ສະບູ ໂຈກ ກໍເບິດແສນປາຍແລ້ວຫະ. ມັນຢາກໄດ້ຫຼາຍແທ້ໆ. ພາກັນມາຫາຊື້ຂອງ ສະແພນຂີ່ລົດຈັກມາ ແລ້ວກໍເອົາຂອງໃສ່ລົດໄຖໄປຫັ້ນນະ. ມິກກີ້ຢູ່ລົດໄຖນຳພໍ່. ແວະຫັ້ນແວະນີ້ ເດັກນ້ອຍກໍມີແຕ່ເງາະ ຜູ້ນັ້ນກໍເງາະ. ຊື້ຫຍັງອີກບັດນີ້? ລູກຊີ້ນບໍ່? ໂອ້ຍ ສາວມິວກີ້ກໍຂັດຢາກໄດ້ຂະໜົມອັນນີ້ແລ້ວວ່າຫັ້ນນະ.
ນີ້ນະ ເລືອດຫຍັງ?
ຊື້ຂອງໄປເຮັດເຂົ້າປຸ້ນກິນ. ໃສ່ເຮັດເຂົ້າ
50 ບໍ່?
ດຽວບໍ່ເຂົ້າ ເຂົ້າທະມວນເນາະ ສາວມິວ. ມາກັນເບິດມື້ນີ້ນະ. ເອົາປານິນມາເຮັດນ້ຳເຂົ້າປຸ້ນ ແກະໃຫ້ມັນແດ່ຫະ. ເດ້ ສາວນະກໍເອົາໃຫ້ແດ່ ສາວນີ້ກໍໄດ້ນີ້. ປອກແປກປອກແປກກັນສຸດທາງ.
ใช่ ใหญ่หั้นแหละ เหลือแต่ตัวใหญ่มัน ปลานิล ปลานิล ไอ้พ่อ มา นี่ อันนี้ก็ของลิ้น ลิ้นน้ำมัน นี่ นี่ก็สิมีหยังนี่
นี่ไปแล้วแหละ เอาของหนู ไปกว่าลงนองบ่ได้
เออ ซื้อไปโลด ซื้อปลา ตาแพนยังไปซื้อผักอยู่ แหขาด แล้วว่าแหมันขาดเบิดเลย เราย่านบ่ได้ ตึกปลาในหนอง ย่านพ่อมันตึกบ่ได้ ก็เลยอัน ปลาอยู่หนองว่ามันบ่ค่อยได้ แล้วก็แหก็ขาดเนี่ย มองก็บ่ได้มี บ่ได้ซื้อไป มันขาดเบิดแล้วก็เลยซื้อเมือ ยกน้ำปลาเด้อ สูเด้อ มือกินขนมอยู่เด้อ ตอนเช้าๆ ผู้คนหลาย แล้วก็ทางด้านหน้าก็มีขายอาหารบ้านๆ ชาวบ้านมาขายหลายๆ พี่น้อง นี่มันสายแล้วตลาดก็สิโล่งๆ แปนๆ เนาะ เพราะว่าตอนเช้าผู้คนจะหลาย แล้วก็ของกินบ้านๆ ก็หลาย ปะปะปะ บ่ มันยังไปซื้อผัก จักแล้วจักมันซื้อหรือยัง รถเพิ่นแล้ว จักโลทงตัวนั้นน่ะ กี้เพิ่นเห็นหมี่เพิ่นก็อยากผัดหมี่พี่น้องเอ้ยนี่ เลยซื้อให้เพิ่นทงหนึ่ง อยาก แล้วก็น้ำ อยากผัดหมี่เพิ่นว่า ถ้าซุมแม่พอใส่ออกมาแต่ตลาดอยู่ได้เดี๋ยวนี้ อันพี่น้องเอ้ย มาเฮิงแล้วนี่ แวะหั้นแวะนี่ แวะตลาด แวะร้านค้า ซื้อของแต่ละอย่างก็จะครบ อันแวะไสก็อันมีรถ อันแนวอยากเอานะ เด็กน้อยสองหน่อนี่ก็ได้ กินอยากกินนี่ อยากอยากมีสังอีกละ เว้าแล้วก็อย่ากูนะ แต่ละคน อย่าไปแกะของเขาเด้อ ของเขาตกเด้อ โน โน หยุดเลย พอ พอ เบิ่งสะแพนซื้อน้ำอัดลมพู้นนะ อันอยากบ่อยากก็สิเอาอย่างเดียวแต่ละคนนะ ปลาแดกซื้อบ่ปลาแดก เออ บ่ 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 ลำวงงานดองเสียดายมันมืด บ่ได้แนมบ่เห็นเนาะ งานดองเขาเจ้าเลิกเมือเบิดแล้ว เหลือแต่คนฟ้อน เหลือแต่ผู้เฒ่า ล้างทิมล้างถ้วยบ่นี่ ตาหันเขาเลิกเมือมื้อเช้านี่คนหลายๆ มาแต่หลัก 3 พักผ่อนหย่อนอารมณ์แล้วก็เกลือไก่พี่น้องเออ เป็นหยังลูก เออ มือถืกกระทังหรือไก่ตอด ไก่ตอดบ่ เอาโหยนะแม่ กำไปโหยนะแม่ นี่เด้ นี่ทางนี้ โหยผู้เด้อ ผึกไก่น้อยผู้เด้อ เพิ่นอยากออกไปหลิ้นแล้วพี่น้อง ก็เลยว่าเกือ นี่มันตอนแลงๆ เลย 4 โมงเลย เกือแล้ว แล้วจั่งพาเพิ่นออกไปหลิ้น กลับเข้ามาจั่งสินึ่งข้าว พี่ ตอนนี้ตาบ่เห็นหุ่ง เดี๋ยวแม่เอาให้มันกินต่างหาก มันตีกันจนตาบ่เห็นหุ่ง ไก่น้อยๆ นี่มันจิกกันจนบ่เห็นหุ่ง พอแล้ว พอแล้ว ข้าวพอแล้ว เซเว่น ไปไหม
เอามือไปแตะ
มันตอดกินอยู่บ่ มันบ่กินแล้วมั้ง เอายังติดหน้าผาก
มันตอด
บักเซเว่น เบิ่งแน่ บักเซเว่นเฮ็ดหยัง
มันตอด เอาไก่ มันตอดเอง
โอ้ย หนาวพี่น้องเอ้ย หนาวหนาว ค่ำจังหน่อยแฮงหนาว อาบน้ำแต่ละมื้อนะ กลางเว็นเนี่ยไคแน่ เพราะว่าช่วงมันมีแดด ตอนเช้ากับตอนค่ำหนาว โอเคเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณเบิดสู่คน พามิกกี้ไปเลาะหลิ้นก่อน ไปแล้ว คลิปนี้ก็ได้ สบายดีเด้อพี่น้อง ขอบคุณเบิดสู่ทุกคนเด้อ